สวัสดีครับ คืนนี้คืนศุกร์นะครับ เราจะพา ท่านผู้ชม มาเยี่ยมโรงเรียน เรียกว่าโรงเรียนร้างนะครับ สี่ร้อย ปีอายุนะครับ โรงเรียนเนี่ยเป็นโรงเรียนที่ เคยผ่าน การสู้รบของทหารญี่ปุ่นนะครับ ทหารญี่ปุ่นจะขึ้นไปบุกกลันตัน ก็มากับรถไฟแล้วก็มาแวะที่โรงเรียนบ้านมูนุนี่แหละ แล้วก็ใน อาคารต่างๆก็จะมีอะไรนั้น เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ตามผม มีอะไร โอ้ร้างมากนะครับ มีต้นไม้ ขึ้นมาโผล่หมดแล้ว เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน ตอนนี้เรามาถึงหน้าอาคารแล้วนะครับ ตามผมมาเลย ห้องแรกนี้เป็นห้องเก็บอาวุธนะครับ แล้วก็ห้องที่สองก็เป็นห้องที่พวกเขาสร้างสิ่ง ส่วนในครัวในครัวนะครับมีอะไรบ้างผมมาเยี่ยมนะครับ แต่ว่าอีกห้องหนึ่งข้างในผมไม่แน่ใจว่าห้องอะไร เมื่อกี้ต้นไม้เยอะมาก นี่เป็นบันไดขึ้นชั้นสอง ตรงนี้ก็เป็นที่เขาซ้อม ซ้อมเฉลยนะครับเวลาเฉลยทำอะไรก็ข้างบนนี่แหละ ได้ยินชาวบ้านบอกว่าเสียงร้องอะไร นี่นะครับ นี่น่าจะเป็นห้องนอน ครับห้องนอนห้องนอน โอ้ต้นไม้เยอะมากเลย ร้างมากนะครับ ไม่มีใครกล้ามาเลยพวกผมเนี่ย ห้องนี้ก็เป็น ห้องพยาบาลนะครับ เป็นห้องพยาบาล ข้างในก็เป็นอุปกรณ์ต่างๆของเขาแหละ ตรงนี้เป็นห้องเก็บอาวุธนะผมว่า โอ้ ขวัญอ่อนนะครับ นี่เราจะไปเยี่ยมชมห้อง เรียกว่าอะไรสำนักงานหรือเปล่าน่าจะสำนักงานของเขาแหละ เดี๋ยวตามผมมาเลย ไม่ได้ล็อกนะครับเข้าไปได้ Hei, siapa di dalam oi? Aku di luar. Hei, siapa di luar oi? Aku di dalam.
Kau eh?
Ah, masuk, masuk. เดี๋ยวเราหาที่เปิดไฟก่อนนะ น่าจะอยู่หลังนี้ เออใช่ โห ว่าแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นห้องประชุมของทหารญี่ปุ่น เป็นสถานที่พวกเขาวางแผนนะครับเวลาจะไปบุกฝั่งมาเลเขาจะบุกยังไง นะครับ
Aduh, kerja. Aduh.
ตรงนี้เป็นห้องประชุมของทหารญี่ปุ่น เป็นสถานที่พวกเขาวางแผนนะครับเวลาจะไปบุกฝั่งมาเลเขาจะบุกยังไง นะครับ นี่มีหลักฐาน เรามาดูหลักฐาน คนนี้นี่ จามะจามะโกโตะครับ จามะโกโตะกำลังสอบสวน นายทหารของเขานะครับ อืมนี่นี่นี่ กิมยงเช กิมยงเชกะดะ กำลังมอบอาหารใจดีนะครับพวกนี้ไม่ใช่ว่าใจร้ายเหมือนกันนะครับ ก็ยังมี มีใครอีกในรูปเนี่ย อืมจามะโกโตะเขาเป็นลูกกตัญญูนะครับกำลังดูแลแม่คุณแม่ของเขานะครับ แล้วก็มีใครอีกอันนี้มี หุ่นยักษ์เซนหุ่นยักษ์เซนนะครับ ผมจำได้คนนี้หุ่นยักษ์เซน ยักษ์เซนสมังกุลวุฒิ โอ้ข้างบนนี่เป็น แผนทำเนียบหัวหน้าแล้วก็รุ่นรุ่นใครเป็นหัวหน้าครับ ไซตนโกโต
อืม
หัวหน้าเขาไอ้ตรงตรง นี่นี่นี่ นี่ที่ออกในโฆษณาตลอดนะครับมามีโปโก
อืม
มามีมามีมามีโปโก แล้วก็ จำได้ว่าแถวนี้เนี่ย โหดโหดทั้งนั้น หัวหน้าเขาจะอยู่ที่โต๊ะหลัง โต๊ะข้างหน้านี่เป็นที่ ลูกน้องเขา จะมารายงานอะไรเขาก็จะมา ทางนี้นะ เดี๋ยว มันอยู่ตรงนู้นหน่อย ผมเคยเห็นลูกน้องเขามาแล้วก็ถือปืน เดินมาถึงตรงนี้ก็ จะวิ่ง 言うことをありがとうからかいやめつけたらこれはい。うんはい。力がな、ミラカでこと。はい。ประมาณนั้นครับ ผมเคยเห็นทหารญี่ปุ่นเขามา วางอาวุธตรงนี้แหละโต๊ะข้างหน้าแล้วก็หัวหน้าก็อยู่ข้างหลัง ดุมากนะครับหัวหน้าเขา
อันนี้เสื้อใคร
เสื้ออ่าใช่แล้ว เสื้อนี่ก็ เออใช่หัวหน้าของเขาแหละ ชื่อ ซัลมาซิราโกะ ครับ ใช่ใช่ใช่ บ้านเขาจริงๆก็จะอยู่ที่กัวครับกัวสุไหงปาดิ ครับ โอ้โหดนะครับโหดเหี้ยม เวลาเขามากับรถไฟแล้วก็ รถไฟมีทางรถไฟอยู่ข้างหลังโรงเรียนนะครับ มีนักศึกษานักเรียนเคยขุดหลุม จะปลูกแปลงเกษตรแล้วก็ขุดขุดไปเจอรางรถไฟนะครับแสดงว่ารางรถนั้นแหละเขาเป็นสถานีอยู่ข้างหน้านู้นแล้วก็ มาทำพำนักอยู่ที่นี่นะครับ
Ya, kau ni? Eh?
อันนี้ไม่นั่นตัวนั่นก็เด็กดูดูdah dekat je.
Nah, ada tikus kat sini.
Memang hidup tu.
Hah? Eh.
Balik main.
Mana sih? Gimana?
Jam eh.
Dah kena.
Tak mana lah nak pergi sore kan.
Panas sangat. Habis tadi tengok main ngosek-ngosek. Paham lah. Ni jam terus.
Tapi jam merah tu main.
Oh, yang bunyi kata banyak banyak kok ni nama ni.
Dan ni.